ซึ่งตอนนี้ทั้งประชาชนชาวเมียนมาและผู้คนทั่วโลกกำลังจับตาผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะคะที่กกต.ของเมียนมาจะทยอยประกาศในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ แนวทางของเมียนมาหลังจากที่ปิดหีบเลือกตั้งไปแล้วจะเป็นอย่างไร ติดตามจากคุณชาติพัฒนกุลการกิจในช่วง The Point ค่ะ
หากดูกระแสการตอบรับของชาวเมียนมาอยู่ในขณะนี้นะครับพรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีน่าจะชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับแต่คนในพรรค เอ็น แอล ดี จะได้เป็นประธานาธิบดีหรือไม่นั้นงานนี้ต้องดูกันยาวๆครับ นักวิเคราะห์ก็มีการคาดการณ์คำตอบสุดท้ายไว้สี่รูปแบบนะครับแนวทางแรกก็คือพรรค ยู เอส ดี พี ของรัฐบาลพม่าที่มีพลเอกเต็งเส่งเป็นผู้นำจะชนะการเลือกตั้งแต่ผลที่ตามมาก็คือจะถูกมองว่าโกงการเลือกตั้งเพราะกระแสต่างๆที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็สรุปตรงกันนะครับว่าพรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีจะเข้าวิน
พรรคของรัฐบาล ยู เอส ดี พี เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเสถียรภาพทางการเมืองและความมั่นคง นำเศรษฐกิจ แล้วก็ทำงานพัฒนาชนบทมานาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเกษตรเรื่องขุดคลองทำถนนชลประทานอะไรพวกนี้นะเขาอยู่กับพื้นที่อย่างนั้น ในขณะที่พรรค เอ็น แอล ดี หรือสันนิบาตแห่งชาติเนี่ยเข้าไม่ถึงตรงนั้น
แนวทางที่สองพรรค เอ็น แอล ดี ได้รับชัยชนะในการนับคะแนนดิบแต่ครองที่นั่งในรัฐสภาไม่ถึงครึ่งหนึ่งหรือ สามร้อยสามสิบสาม ที่นั่งจากทั้งหมด หกร้อยหกสิบสี่ ที่นั่ง หากเป็นแบบนี้ก็จะต้องไปจับมือกับพรรคการเมืองเล็กๆเพื่อให้ได้เสียงข้างมากนะครับแต่ก็จะมีปัญหาในช่วงที่ต้องเสนอชื่อคนที่จะเป็นประธานาธิบดีที่อาจไม่ใช่คนของพรรค เอ็น แอล ดี ก็ได้ครับ แนวทางที่สามก็คือพรรค เอ็น แอล ดี ชนะเลือกตั้งครองเสียงข้างมากในรัฐสภาหากเป็นแบบนี้จะทำให้คนขององซานซูจีได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไป โดยมีองซานซูจีมีสถานะเหนือประธานาธิบดีตามที่เธอได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ หากมองดูแล้วแนวทางที่สามใช่ว่าจะเกิดขึ้นอย่างง่ายๆนะครับต้องไม่ลืมนะครับว่าที่นั่งในรัฐสภานั้นมีโควต้าทหารถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากนำไปรวมกับสสในพรรคปัจจุบันที่ได้รับมาก่อนหน้านี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับว่าตัวแทนขององซานซูจีนั้นอาจจะถูกสกัดกั้นในขบวนการโหวตเป็นประธานาธิบดีก็ได้ครับ อย่าลืมนะครับว่าพรรค ยู เอส ดี พี ของรัฐบาลทหารพม่าที่มีพลเอกเต็งเส่งเป็นผู้นำขณะนี้ก็มีสสที่ได้รับการแต่งตั้งมาจากกองทัพอยู่ในมือแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก คนจากสสทั้งหมด หกร้อยหกสิบสี่ ที่นั่ง นั่นก็หมายความว่าองซานซูจีจะต้องได้สสสามร้อยสามสิบสาม ที่นั่งหรือครึ่งหนึ่งจึงจะมีสิทธิ์ได้เป็นประธานาธิบดี แต่พรรคของพลเอกเต็งเส่งต้องการสสอีกแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ที่นั่งเท่านั้นก็จะได้เสียงข้างมากมีสิทธิ์กำหนดตัวบุคคลเป็นประธานาธิบดีได้ เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็นำไปสู่ความเป็นไปได้ในแนวทางที่สี่นะครับ นั่นก็คือพรรค เอ็น แอล ดี ชนะเลือกตั้งครองเสียงข้างมาก แต่ต้องเปิดทางให้พรรค ยู เอส ดี พี และโควต้าทหารในรัฐสภา เสนอชื่อคนของกองทัพขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี สอดคล้องกับข่าวลือที่แพร่สะพัดออกมาว่ากองทัพมีการยื่นข้อเสนอลับให้กับองซานซูจี ให้สนับสนุนพลเอกเต็งเส่งเป็นประธานาธิบดีไปอีกสองปีนะครับ จากนั้นให้พลเอกมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด รับช่วงต่อไปอีกสองปี เพื่อแลกกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญปลดล็อกเงื่อนไข ห้ามคนแต่งงานกับชาวต่างชาติขึ้นเป็นผู้นำ ซึ่งหากเป็นไปตามนี้ก็จะทำให้องซานซูจี อาจได้เป็นประธานาธิบดีเมียนมาหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ได้ครับ การเมืองถือได้ว่าเป็นเรื่องของการต่อรองนะครับ หากผลประโยชน์ลงตัวก็คงจะทราบดีนะครับ ว่าอนาคตของเมียนมาหลังเลือกตั้งในครั้งนี้จะออกมาเป็นทิศทางใดครับ